Feel that bass around the block.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะมาพบกับเฮียแดงอีกแล้วเช่นเคยสำหรับเกมพาพิทเนของเรานั่นเองจ้ะและอย่างที่บอกนะจ๊ะณเวลานี้ 4:38 น.เราไปดูอัตราการชนะดีกว่าณเวลานี้ของเฮียนะอัตราการชนะมีถึง 71% กันเลยนะจ๊ะบอกเลยเราไปเล่นกันดีกว่าแล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้อย่านำไปเล่นนะจ๊ะเพราะว่าสูตรตรงนี้เล่นได้แบบเรียลไทม์เท่านั้นนะอัตราการชนะ มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะจ๊ะเล่นได้ถึง 8-10 นาทีเท่านั้นถ้าอยากตามมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะในนั้นจะมีเฮียคอยการันตีให้นะจ๊ะมาแล้วเรามาดูดีกว่าว่าวันนี้มากับทุน 10,000 บอกเลยมาค่อนข้างเยอะนะจ๊ะขออนุญาตเริ่มที่ bet สูงสุดเลยแล้วกันนะวันนี้ว่าจะมาเอาสักหลายหลายบาทหน่อยละกันนะไม่รู้หรอกว่าจะแตกเท่าไหร่แต่ขอแบบเต็มคาราเมลให้เฮียหน่อยนะจ๊ะมาเรามาเริ่มกันเลยกว่าสำหรับ 10 หมุนแรกนะจ๊ะไหลกันไปเลย400ของเรา แล้วไหลกันมาแบบนี้ทิ้งไปแล้วเสียไป2อันแบบนี้ขาดทุนจ้ะโอ้ยแล้วหน้ายิ้มบังให้มาถึง 2,000 จังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยหรือเปล่าและแตกเต็มหน้ากระดานแบบนี้บอกเลยว่ามาจริงจ้ะสำหรับเกมบาบิเตเน่อยู่ในค่าย PG ของเรานั่นเองนะจ๊ะดูกันดีๆนะจ๊ะเกมนี้จะมี2เกมนะจ๊ะที่เป็นพาบิเตเน่นะมีพาบิเตเน่แบบ fortune กับแบบโกนะจ๊ะแล้วรอบนี้ได้รางวัลซูเปอร์ไปถึง 26,000 เลยนะจ๊ะแล้วที่เราเล่นอยู่พาบิเตเน่นี้เราเล่น fortune นะจ๊ะแล้วไหลกันไปแบบนี้ได้มาอีก800ค่อนข้างกำไรดีเลย scatter ไม่เข้าแต่ไหลนอกดีจริงๆจ้านะจังหวะนี้ยังไง แล้วเข้าอีกแล้วโอ้โห แม่หญิงคนงามคนนี้แจกเงินให้เราค่อนข้างดีเลยแล้วแตกไปถึง 119,000 กันเลยทีเดียวเชียวบอกเลยนะจ๊ะว่าเต็มคาราเมลใครชอบแต่แบบนี้กับอัตราการชนะแบบนี้ถึง 71% นะจ๊ะตามกันมาได้เลยอย่างที่บอกนะใต้คลิปของเรานะจ๊ะในนั้นเรามีแจกเครดิตฟรีกันด้วยนะแจกกันตลอดทั้งไลฟ์เลยแจกกันตลอดจริงๆนะจ๊ะไม่เชื่อลองเข้ามากันดูได้เลยนะในนั้นจะพบเฮียกันได้ทุกวันเลยนะจ๊ะมาแล้วไหลกันไปเรื่อยจ้ะตอนนี้เราได้กำไรมาโคตรดีเลยเล่นกันไม่กี่นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ ไหลกันแบบนี้แถวบ้านเรียกว่ารับเต็มนะจ๊ะเขาเรียกว่า ดวงมาแล้วผู้หน้าผู้หญิงเต็มมาขอหน้าสองขอหน้าผู้หญิงหน่อยโอ้ขอผู้หญิงหน่อยโอ้แล้ววายเข้ามาแบบนี้ โอ้โหเป็นที่เรียบร้อยการันตีดีเป็น400ของเรานะจ๊ะมาเลยที่ไหลนอก scatter ไม่มาไม่เป็นไรแต่ขอไหลเข้าแบบนี้ดีเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วเป็นยังไงครึ่งหน้ากระดานมาได้อีก 2,240 บอกเลยว่าไม่น้อยเลยนะจังหวะนี้แล้ว10เข้าไปแบบนี้ยังไงจ๊ะโอ้แล้วเต็มหน้ากระดานอีกแล้วแต่ตัววายเขาน้อยไปหน่อยเลยได้น้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรจ้ะรวมค่อนข้างดีเลยตอนนี้เราได้รวมมาถึง 15,000 กันเลยนะบอกเลยว่าแจ่มว้าวแล้วอย่างที่บอกนะที่เราเข้ากันแบบนี้เพราะเรามีสูตรให้เห็นนะจ๊ะเล่นเทียบกับสูตรมาเลยอัตราการชนะค่อนข้างดีนะจ๊ะถึงจะไม่เข้า scatter แต่ไหลนอกดีจริงๆที่ bet 400ของเราตอนนี้ที่เฮียกำลังนำเล่นอยู่นะจ๊ะอย่างที่บอกตอนนี้เฮียนำเล่นอยู่ที่ค่าย pg นะจ๊ะ อยู่ที่เกม เขาเรียกว่าอะไรนะพระพิฆเนศนะจ๊ะ แล้วแบบนี้ได้รางวัลก้อนโตไปอีก100,000เดี๋ยวกดเทอร์โบให้ด้วยดีกว่าเพื่อความไม่ช้านะจ๊ะอย่าบอกนะจะเข้า scatter ให้นะ จะได้การันตีหรือเปล่าสำหรับ scatter สำหรับเกมพระพิฆเนศของเราเฮ้ยลุ้นมา3ตัวแบบนี้แม่สิตังจงมาจง หยุด แล้วมาจริงจ้ะ บอกเลยเข้า scatter เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมพระพิฆเนศของเรา ขออนุญาตนะจ๊ะบอกเลยที่เข้าแบบนี้เพราะอัตราการชนะค่อนข้างดีนะถึงจะไม่ได้เข้ารัวมากแต่เข้าไปรอบแรกก็ได้การันตีไปแล้วนะสำหรับ bet 400ของเรานะเวลานี้ของเฮียนะจ๊ะบอกเลยว่ากำลังดีเลย bet 71แตกสักรอบหนึ่งก็ยังโอเคจ้ะ อย่างน้อยก็ยังแตกนะแล้วมาดูกันดีกว่า scatter รอบนี้ที่ bet 400ของเราจะได้กันไปเท่าไหร่นะจ๊ะ มาแล้วได้รางวัลซุปเปอร์ไปถึง 52,000 กันเลยนะบอกเลยว่าไม่น้อยนะไหลกันดีแบบนี้ค่อนข้างดีเลยใครมีทุนเยอะอย่างที่บอกนะรอตามได้เลยนะจ๊ะใครที่ดูอยู่ แล้วไหลกันแบบนี้ตามกันมาแบบนี้ไหลกันต่อหรือเปล่าขอเพิ่มคูณหน่อยแล้วเพิ่มคูณจัดให้มาถึงคูณ6จ้ะได้มาอีก 5,000 แบบนี้รับเต็มนะ แล้วไหลกันไปเรื่อยๆเลยสำหรับคิวตอนนี้ยังไง แล้วบังยิ้มให้หน่อยจ้าบังยิ้มให้มาถึง3หัวเลยตะกี้นี้บอกเลยเดี๋ยวบังจัดให้เขาว่างั้นเขาว่าซ่านสรุปเป็นอาบังหรือเป็นคนอีสานครับเนี่ยมาแล้วไหลไปเรื่อยจบ scatter นี้ยังไงจะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่จ้าสำหรับ scatter นี้เรารอลุ้นดีกว่าตอนนี้ใจคอหายใจไม่ค่อยดีแล้วสำหรับเฮียบอกเลยว่ารับเต็มจ้าอุ้ยวันนี้หวานหวานปากแล้วตัวคูณเข้ามาถึง2ตัวแบบนี้ยังไงจ้าคูณได้ 14,000บอกเลยว่าแจ่มจริงแล้วได้เงินรางวัลก้อนโตไปถึง 18,000 กันเลยสำหรับ scatter รอบสุดท้ายของเรานะจ๊ะ มาแล้วเงินรางวัลรวมของเรารอบนี้ได้ถึง 91,000 บอกเลยว่าดีมากใครชอบแบบนี้ตามมาเลยที่ลิงก์ใต้คลิปอย่างที่บอกนะจ๊ะแล้วใครชอบเห็นบังเฮ้ยมาแหมเห็นหน้าบังทีไรแทนตัวเองว่าบังเฉยนะจ๊ะใครชอบเกมแบบนี้แต่แบบนี้ที่อัตราการชนะแบบนี้นะจ๊ะตามมาเลยที่ลิงก์ใต้คลิปของเรานะแล้วใครชอบเฮียแดงเล่นเกมแบบนี้อัตราการชนะแบบนี้กับที่ bet ประมาณ400แบบนี้ที่แตกหนักๆแบบนี้กดกระดิ่งกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะว่าครั้งหน้าเราจะมาเล่น bet เท่าไหร่หรือเกมอะไรนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้ะ